วันนี้ฟิล์มต้องออกมาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2นะครับหลังจากที่ถูกสังคมกดดันจนตัวเขาเองและครอบครัวอยู่ในสภาวะที่เครียดจัดนะครับ ฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์นักร้องนักแสดงชื่อดังใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในการแถลงข่าวที่ RS จำกัดย่านลาดพร้าวเป็นครั้งที่2นะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวว่ามีลูกวัย3 เดือนกับแอนนี่บรูคนักแสดงหญิงฟิล์มให้เหตุผลว่าทนรับแรงกดดันจากสังคมไม่ไหวโดยเฉพาะการที่แม่ซึ่งดูแลและปลอบใจตัวเขาเองมาตลอดเครียดจัดจนต้องเข้าโรงพยาบาลนอกจากนี้ฟิล์มยังขอโทษแอนนี่ที่ทำให้เสียหายครับ
ผมขอโทษ ทางแอนนี่ด้วย ที่ ทำให้ เขาต้อง เสียใจ ผมเห็นใจเขามาก ผมคิดว่าเขาน่าสงสารกว่าผมเยอะ ผม ยอมรับ กับสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไปทั้งหมด และยินดีที่จะแก้ไขให้มันดีขึ้น
ส่วนการตรวจ DNA คงกะระยะเวลาไม่ได้และไม่รู้ว่าถ้าติดต่อแอนนี่ไปแล้วจะยอมรับสายหรือไม่แต่ว่าที่ผ่านมาแม่กับผู้จัดการจะเป็นฝ่ายคุยกับแอนนี่โดยตลอด ถ้าตรวจ DNA แล้วเด็กชายทีฆายุเป็นลูกของตัวเขาเองจริงก็จะดีใจมากและจะทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดเพราะตั้งแต่วันแรกที่รู้ว่าแอนนี่ท้องก็ไม่เคยทอดทิ้ง
เหมือนแอนนี่เป็นคน
เรื่องทั้งหมดเนี่ยผมอยากให้ คือตอนแรกเนี่ยมันเกิดจากคนสองคนที่ทำกันขึ้นมาแต่ตอนนี้ มันกลายเป็นว่า มีคนอื่นเข้ามารับรู้ ผมอยากให้ ถ้าจะคุยกันครั้งนี้อยากให้มันเป็นครั้งสุดท้ายและให้มันจบลงด้วยดีเพราะผมเป็นห่วงเด็กมากผมเห็นเด็กแล้วผมรักมากนะครับ แล้วผมก็ ให้การช่วยเหลือตลอด แล้วก็ไปช่วยเหลือต่อไป แต่สิ่งเหล่านี้ทางคุณพ่อคุณแม่ทางครอบครัวของผม เขารับรู้กันหมดแล้วเขาก็อยากให้ เขาอยากอุ้มหลานนะครับ แต่เขาก็อยากให้ผมตรวจ อยากให้ ทางผู้ใหญ่เขามั่นใจและก็แน่ใจด้วยอย่างนี้ครับ
นอกจากนี้ฟิล์มยังขอโทษทุกคนที่ทำให้เสียใจและก็ผิดหวังนอกจากนี้ยังขอบคุณคนรอบข้างรวมถึงแฟนคลับที่ให้กำลังใจมาตลอดและขอโอกาสในการทำงานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตัวเขาเองเป็นเสาหลักของครอบครัวยืนยันว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังอีก ในการแถลงข่าวฟิล์มมีสีหน้าท่าทางอิดโรยดวงตาบวมเหมือนร้องไห้อย่างหนัก และในบางช่วงของการแถลงข่าวฟิล์มก็ตอบคำถามด้วยเสียงสั่นเครือนะครับ